แตก
ไวจังอ่ะ
อีกแล้วพี่เอาอีกแล้วสองเนี้ย
สองคนนี้อีกแล้ว
เป็นนายอำเภอกันอีกแล้วไอ้เย้ย
อย่าเอาปืนให้ชายผู้นี้นะไอ้สัตว์
พี่บีทเป็นปืนนั่น
ยิงมั่วเลย
พี่บีทมือสั่นอะดิ
อย่าเอาปืนให้มันเหี้ยที่หลัง
พี่กำลังไอ้นั่นเลยอะสแกนวิญญาณขึ้นอ่ะขึ้นสองพอดีเลย
เบสแม่งเอาปืนจ่อท้ายทอยเลย
กำลังจะสืบไอ้เบสเลยแม่งว่าเป็นหรือเปล่าไอ้เบสตายแล้ว
แต่บิวอ่ะชัดเลยบิว
ชัดเลยวะ ไปอยู่ด้วยกันชัดอะไรอะ
พี่ฟ้าแม่งเป็นโดโด้ชัวร์
จริง
เออ
ไม่ใช่
ชัวร์
พี่แมนเป็นนักสืบเหรอพี่
กูเป็นนักสืบ
นึกว่าไอเฟยแล้วคนหนึ่งอะที่บวชพี่อะ
เอาว่ะทำทรงสืบว่ะ
เดี๋ยวสืบ
อะไรปะพี่ อะไรปะพี่อะไรปะอะไรปะ
เอาเลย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  ด้วย
อุ้ยน้ำตาลไปไหนอะ
คนเยอะไปว่ะเหี้ยต้องออกก่อน
เอ้ยน้องไปไหนอะ
ไหนคนเนี้ยน่าสงสัยสุดเขาสืบได้เปล่า
สืบเลย
ไอ้บิว
เอ้ยอะไรเนี่ย
แหมชื่อแดงเหมือนกู
อะไร อะไรวะชื่อแดงอะไรวะ
ชื่อแดงเหมือนกูโอ้ยบนหัวชื่อแดง
เอ้ย
เก็บซองไหมพี่
มัวแล้วมัวแล้วคนนี้ปั่นนะเนี่ยคนนี้ปั่นนะ
ปาดสักทีดิไอ้บิว
1 2 3
ไอ้กูทำ quest อยู่
โอเค พี่มิ้ง
อะไรอ่ะ
พี่บิว
อะไรอ่ะ
นะ เมื่อกี้
พูดไป
อะไรอ่ะ
ผมแค่ล่อซื้อเฉย
แล้วเมื่อกี้พี่บิวยังเดินกับพี่ฟ้าอยู่ไม่ใช่เหรอ
เฮ้ยอะไร
ใช่เหรอ
เพิ่งขึ้นมาจากข้างล่างตรงนี้
อืมไม่ใช่
โอ้ย
ไม่ใช่
พี่มิงจะวนกลับมาทำไม
ชิบหายแล้ว
โอ้โหใครมันจะเดินวนมา
โอ้ยตายแล้ววนกลับมาดูว่าผมตายเปล่าหรือเปล่า
เฮ้ยใช่ที่ไหนล่ะ
โดนยิง
พูดมากยิงแม่ง
กูเป็นมือปืน
เหลี่ยมเกินนะ
แล้วรู้โลกูได้ไง
เราว่าโอ้
ไม่ได้พูดนะ